ข่าวระอุ จู๊ด เบลล์กองหน้าลูกครึ่งไทย อังกฤษ เตรียมพร้อมลุยทีมชาติไทย ชุดใหญ่ ทันทีหลังฟีฟ่าอนุมัติเอกสารแล้ว แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจสงสัย มันจะเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลไทยไปในทางไหน บางคนอาจมองว่ามันเป็นโอกาสทองแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันอาจกระทบกับนักเตะไทย แท้ๆเลยทีเดียว สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ภายใต้การนำทีมของนวลพรรณ ล่ำซำ หรือที่รู้จักกันในนาม มาดามแป้ง ประธานสมาคม ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อจัดการเรื่องเอกสารสำคัญสำหรับจู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบลเพื่อให้เขาสามารถเข้าร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายฟุตบอลโลก ซึ่งกฎเหล่านี้ดูซับซ้อนสำหรับมือใหม่ แต่โดยพื้นฐานแล้วมันเกี่ยวกับการยืนยันสัญชาติความเป็นลูกครึ่ง และการปฏิบัติตามข้อกำหนดของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ฟีฟ่า องค์กรใหญ่ที่ควบคุมฟุตบอลทั่วโลก เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครได้เปรียบผู้อื่นในการแข่งขัน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่า มาดามแป้ง และทีมงานได้รวบรวมเอกสารครบถ้วนแล้ว รวมถึงใบประกาศนียบัตรเอกสารยืนยันสัญชาติ และเอกสารอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องจากนั้นก็ส่งไปให้ฟีฟ่าตรวจสอบ และพิจารณาอนุมัติโดยขั้นตอนนี้มักใช้เวลาไม่นาน คาดว่าจะเสร็จภายในประมาณหนึ่งสัปดาห์แต่ในกรณีนี้ดูเหมือนฟีฟ่าจะทำงานอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ทุกอย่างราบรื่น และอัปเดตล่าสุดที่ยืนยันได้แล้วคือฟีฟ่าได้อนุมัติเอกสารและเคสของจู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบลเรียบร้อยแล้วทำให้ขั้นตอนทั้งหมดเสร็จสิ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขาได้รับไฟเขียวเต็มรูปแบบ ซึ่งสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับโลกฟุตบอลระดับนานาชาติ การอนุมัติแบบนี้หมายถึงเขาได้รับสิทธิ์อย่างเป็นทางการและไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกคัดค้านจากทีมอื่น หรือสหพันธ์ต่างๆอีกต่อไป ด้วยการอนุมัตินี้จู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบลจึงพร้อมที่จะลงสนามให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ทันทีเลย โดยเฉพาะในการแข่งขันนัดอุ่นเครื่องที่จะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ที่สนามธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นสนามที่หลายคนรู้จักดีและมีบรรยากาศที่ตื่นเต้นมาก และในเกมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกที่เราจะบุกไปเยือนทีมชาติศรีลังกาในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ซึ่งแมตช์เหล่านี้จะเป็นโอกาสสำคัญในการแสดงศักยภาพของทีมชาติไทยในปีนี้ แต่ตรงนี้แหละที่อาจสร้างความขัดแย้งสำหรับบางคน การมีนักเตะลูกครึ่งอย่างจู๊ดในทีมชาติไทย จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมหรือไม่ มันอาจเปิดโอกาส ให้นักเตะไทยในต่างประเทศกลับมาร่วมทีมได้ง่ายขึ้น แต่ก็มีคำถามว่ามันจะลดโอกาสของนักเตะไทยแท้ๆที่พยายามมาตลอดหรือเปล่า ฟีฟ่าอนุญาตให้ทีมชาติเลือกนักเตะที่มีสิทธิ์ได้แต่บางประเทศอาจมองว่ามันไม่ยุติธรรม ลองนึกถึงกรณีของทีมชาติอื่นๆ ที่เคยมีนักเตะจากต่างชาติเข้าร่วมและสร้างผลกระทบใหญ่ๆ เช่นโครเอเชียหรือยุโรปที่หลายครั้งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความเอ เป็นชาติแท้ คุณคิดอย่างไร การอนุมัติแบบนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จใหม่ ให้ฟุตบอลไทย หรือมันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการถกเถียงเรื่องความเป็นทีมชาติไทย แท้ แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิ เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย และมีมุมมองอะไรบ้าง